ลองดูว่าเขาจะดูกันไหม
มีคนถามว่าสำนักแม่แฟงรับเพิ่มไหมคะรับคนเพิ่มไหมคะ
<laughs>
เต็ม
เราอุ๊ยเต็มเต็มเหรอเราไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเลยเหรอ
เต็มอยู่ เพราะว่าช่างผมมันกันซีน
<laughs> เรารับคนเพิ่มค่ะแต่ว่าเราต้อง cast ความสามารถนิดนึงค่ะเพราะว่า
เอ๊ะ
อะไรคะเพราะว่าโรมาแฟงนี่คือแบบต้องแบบว่าสไตล์แบบสวยแซ่บนิดนึงเพราะว่าลูกสวยทุกคนลูก
ไม่
<laughs> เออ
สาวสวยทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้อง cast ก่อนว่าแบบมีความสามารถอะไรบ้าง
โอ้มีคนอยากเป็นนางคณิกาเยอะเลยนะเนี่ย
ทำไมเราไม่ทำงานดีๆอะคะ
สวยไงสวย
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
เอ๊ะมีคนบอกว่าสงสัยฉันจะต้องได้ไปรำแก้บนไหมหรือว่าเขาบนให้พี่จอยรำเอ้ยไลฟ์หรือเปล่า
ก็คือเมื่อไม่เมื่อตอนที่ไปเชียงใหม่กับละครใช่ไหมคะแล้ววันนั้นแนตตี้อ่ะเขาไลฟ์ใช่ป่ะเราป้าแจ๋วก็คือแบบงงว่าแนตตี้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยป้าแจ๋วเขาก็เลยเปิดไลฟ์บ้างเป็นครั้งแรกของป้าแจ๋วในการแบบไลฟ์
ทำไมอ่ะ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางของแนตตี้กับของป้าแจ๋วคนก็เข้ามาแบบเมนเยอะมากเลยว่าอยากให้พี่จอยไลฟ์
อ๋อ
เออ แล้วจอยก็บอกว่าเออจอยไม่รู้จะไลฟ์อะไรแล้วก็มีคนที่บอกว่าถ้าพี่จอยไลฟ์หนูจะชวนคุยแล้วพี่จอยก็คือตอบคำถามหนูไปเรื่อยๆคือหลายคนเข้ามาพูดเยอะมากเลยว่าอยากให้พี่จอยไลฟ์
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออในไลฟ์ของแนตตี้กับป้าแจ๋ว วันนี้ก็เลยแบบเราก็เลยลองไลฟ์ดูค่ะว่าแบบยังไง
อืม
นี่แหละค่ะคือเหตุผล
เป็นไงบ้างคะทุกคนไลฟ์แล้วเป็นไงบ้างคะ
พอได้ไหมคะมือใหม่
ได้เลยค่ะ
พอได้ไหมคะ
แล้วทุกคนก็บอกว่าเปิดอ่านหนังสืออยู่พอเจอไลฟ์พี่จอยก็เลยหยุดอ่านหนังสือไป
อืม
อุ้ยนี่คือเราดูแบบเด็กเรียนหนังสือเยอะมากเลยเหรอคะ เฮ้ยทำไมเป็นเด็กเยอะเหรอ
นั่นน่ะสิ
สวยมากเลยค่ะ
อุ้ย
เขาบอกว่าพี่จอยรู้ตัวไหมคะว่าแมสในหมู่เด็กๆมาก
อุ๊ย
อุ้ย
ดีใจไหม
ขอบคุณมากค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เฮ้ยแต่จะบอกว่าใครที่แบบอ่านหนังสือสอบอยู่ขอให้โชคดีจริงๆนะคือเข้าใจเลยว่าการสอบเป็นเรื่องที่แบบเครียดมากตอนเด็กๆอ่ะเอาใจช่วยนะสู้ๆแต่ห้ามปิดไลฟ์นะ
1,400
<laughs>
<laughs> ห้ามปิดคุณโอคะคุณโอไปไหนคะ
หนูไปดู
เอ๊ะยังไงเขาบอกคลองใจเด็กสาว
ก็ดีแล้ว
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะเพราะว่า
ดีแล้วค่ะ
หนูไปดูกัน
อยากอยู่ในสำนักคณิกาค่ะ
เออ
เตรียมอาหาร
อันนี้คือเตรียมอาหารแล้วเหรอคะ
ทุกคน พี่
แมสในแอปดำแรงมากค่ะ
อ
แอปดำคืออะไร
ื ม
ต่อต่อ
อ๋อก็เราพูด TikTok ไม่ได้เหรออ๋อเราต้องพูดไม่ใช่
ได
อ่
้
แอปดำ
า
พูดได้พูดได้พูดได้
แอปเขียวอะไรอ๋อ
เวลาเด็กๆเขาคุยกันไงเขาก็แบบต่อต่ออะไรอะ
โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะมือใหม่มาแนะนำหน่อยนะคะสำหรับวัยรุ่นเนี่ย
เขาก็ไม่รู้
ทุกคน
อุ้ยแต่ว่าจอยเห็นใน TikTok อะค่ะคนแบบว่าตัดไอเนี่ยตัดพวกแบบผลงานละครผลงานอะไรของจอยมาแบบเยอะมากเลยอะขอบคุณมากนะคะคือพยายามตามเข้าไปดูพยายามไปกดไลค์ให้ตลอดเลยนะคะคือถ้าเห็นขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าเห็นแบบหลายคลิปมากเลยอะ
จนบางทีเราก็ลืมไปแล้ว
ที่เหมือนทำให้ ใช่จนผลงานบางอย่างคือเราจำไม่ได้แล้วหรือว่าเราไปออกรายการหรือเราทำอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นใหม่แล้วก็รู้สึกแบบวิขอบคุณมาก
ไอ้ตรงจอหัวใจมันขึ้นเป็นแสนหัวใจแล้วมันคืออะไรอะคุณเข้าตู
อืม
ฮะ
ฮะก็มีคนให้ไง
หรือว่า มีคนเขาเคาะ
ใช่สิ
เคาะถึงแสนแล้วอะ
เคาะไปเรื่อยๆไง
ขอคืออะไรเพื่ออะไร
กดกดกด
อุ้ยขอบคุณมากนะคะ
ทุกคนเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ <laughs> เราไปถ่ายรูปกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกประมาณสัก
กี่โมงดี
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะไม่เกินโดยประมาณ
ตอนนี้5:30
หรือว่าเราถือไปเรื่อยๆก่อน
ไม่
อ่ะถือไปได้ด้วย
มันจะขึ้นไปดูนะลงก็เดี๋ยวมาใหม่
ฮะถือไปเรื่อยๆก่อนถือไปเรื่อยๆฮะลงก่อน
ลงก่อนเดี๋ยวมาใหม่
ไม่ละ
อ้าว <laughs> ทีมงานไม่ให้ลงเธอเอายังไง
ยังไงคะคือว่าเราต้องไปทำกับข้าวแล้วค่ะเราต้องยังไงดีอะ
ใช่เราต้องทำหลายอย่างไง
เราต้องไลฟ์ต่อเหรอหรือว่าเราควรจะปิดแล้วมาไลฟ์ต่อคะทุกคน
คือว่าเราอ่ะจะขึ้นไปถ่ายรูปทุกคนจะดูเราถ่ายรูปปะล่ะให้พี่เจี๊ยบถือให้
เออก็ไปตั้งไว้ถ่ายรูปไงก็ให้พี่เจี๊ยบไปถือได้ได้ได้ถ่ายรูปก่อนแต่มันเป็นห้องไง
ถือยังไงดีอ่ะ คือลงไลฟ์ก่อน
มันจะห้องไง
เออมันเป็นห้อง
อ๋อพี่เจี๊ยบไปให้ลง
มันห้องไง ช่วยด้วย ฉันทำงานไม่ได้แล้ว
ทำไงดี
ยังไงดีอ่ะทุกคนช่วยบอกหน่อยสิ
ดูค่ะ
อะไรนะคะ
ถ้างั้นเราจะตั้งกล้องไว้ที่โรงเห็ดก่อนแล้วเราขอขึ้นไปถ่ายรูปแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ดูเห็นเหรอให้ดูเห็นเหรอ
เฝ้าเห็ด เฝ้าเห็ดให้เราหน่อยเฝ้าเห็ดให้เราหน่อย
ทุกคนบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุกคนบอกว่าหนูจะเฝ้าทุกคนเฝ้าไลฟ์ให้พี่จอยด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จอยไปถ่าย
ไม่ได้
เออ
รูปแป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอาสงสาร
เฝ้าไปก่อนได้ไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวมาใหม่
ทุกคนบอกว่าคุณพี่จอยอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวเขาเฝ้าไลฟ์ให้เองอย่าเพิ่ง
แปลว่าอะไร
เออ
ลง
อ่ะ
เฮ้ยจะ 2,000 คนดูแล้วนะค
ว้
ก็ไม่
ะ
าย
ควรลงนะ
ว้าย พวกเธอกดดันพวกเธอกดดันฉัน
อุ้ยเราจะถ่ายรูปยังไงดีอ่ะ
ยังไงดีคุณ
เราจะขึ้นไปถ่ายรูปยังไงอ่ะให้พี่เจี๊ยบถือเหรอ
ได้มาดิ
ให้พี่เจี๊ยบถือก็ไปแค่มุมนั้นไง
อ่ะโอเคให้คุยกับหนูน้อยก็ได้หนูน้อยมาครับ
หนูน้อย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 มาไลฟ์เร็วเออหนูน้อยวิ่งมา
อุ้ยมาเลยว่ะดาว TikTok ของจริงอย่าลง
แต่เด้ สวัสดีค่ะอุ้ยไม่
ปิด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 
ได้ใส่เสื้อ หนูน้อยเขาแก่ใช่ไหมเขาเป็นโรคเยอะแต่เขาน่ารักอยู่ไหมอะ เฮ้ยดูดิ สวัสดีค่ะ
แห่ใส่ด้วย
ถือกล้องไลฟ์ไปด้วยค่ะอย่าลงเขาบอก
จะลงโอ้ เราขึ้นไปถ่ายรูปกันนะ ไปเป็นได้ไหมคะ
ได้สิคะถ้าไม่ให้ลงก็ต้องถือไปค่ะ
อ่ะให้เจี๊ยบ ถือ
ถือไปกัน
ให้เจี๊ยบถือแล้วทุกคนต้องอยู่ถึงกับข้าวนะมันจะแบบไม่ได้เป็นการไลฟ์ที่ยาวนานใช่ไหม
มันจะยาวนานเลยแหละ
ป่ะ
ดูสิ หน้ากล้อง
มีคนบอกว่าอยากเป็นหนูน้อยจังเลยค่ะ
ไปค่ะเราจะขึ้นไปถ่ายรูปอันนี้คือเราแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ดีๆก็อยากเป็น เสร็จแล้วค่ะ เราไปถ่ายรูปแล้ว
เราจะไปถ่ายรูปนะติดตามดูผลงานลุคนี้ด้วยนะคะกับมอคค่ามูดค่ะ
เอ๊ะ
อันนี้บ้าน ทุกคนก็จะคือเห็นบ้านอย่างนี้เลย
ไม่เราเห็นไกลๆเลยใกล้ๆกัน
ไม่เป็นไรนะคะ เราได้ดูเราเปิดเผยได้ค่ะเดี๋ยวซีนต้องมาถือกล้องให้
ได้เกตขึ้นไปข้างบนกัน
อุ้ยไปละใกล้ไปไหมคะ
ไม่ค่ะเราสวย
เอาล่ะคะ อุ้ยขอแวะดูครัวหน่อยได้ไหมคะ นี่คือยังไงอ่ะ
ไป spoil เหรอ
เวียนหัว
นี่คือยังไงนี่คือให้ดู spoil นิดนึงนะคะกับกิจกรรมหลังจากที่เราอุ้ย
นี่พี่ลิม
บ๊ายบ ด้วยที่เราแบบว่าถ่ายรูปเสร็จอุ้ยนี่ไงคะเห็นไหมคะพ่อครัวแม่ครัวก็คือเตรียม
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ทำผมนะคะ
แล้ว
ตอนนี้กลับมาเป็นอีกหนึ่ง part ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมจะลวก
นี่คืออุ้ย นี่คืออะไรคะหอยแครง
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ลวกเตรียมลวกหอยแครงเพราะเราจะทำอะไรเมี่ยง
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นคือเตรียมแล้วเดินไปดูฝั่งนู้นอันนั้นคือเ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคะ
เทครับ
ทน้ำค่ะ
เราเรียกพี่ชายมาด้วยดีกว่าไหม
อ๋อเตรียมน้ำ เออ
กับข้าวเราเยอะ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
ไม่รู้เขาว่างไหมนะคะเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
เพราะว่า 2,000 แล้วเลยไม่ได้ลงไลฟ์ว่า
เราต้องถือไว้ค่ะถ่ายรูปไปด้วย
อุ้ยแต่ว่ามันจำนวนคนดูลดลงแล้วนะ
เดี๋ยวก็เพิ่มค่ะ
คือยังไงดีอะเราจะลงไลฟ์ก่อน
เหลือ 1.4K
หรือเราจะลงก่อนแล้วเราไป
ไป ถ่ายรูปก่อนเนาะ
ถ่ายรูปก่อนป่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกับข้าวก็ไม่เสร็จ
เดี๋ยวเราจะได้แบบว่าลงมากินนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึง 2,000 เราก็ต้องออกก่อนนะ
ออกก่อนออกไปเลยใช่
ยังไงดีคะ
อย่าอย่างนั้น
อ่ะเตงมาถือเตงมาถือเร็ว มาค่ะตามขึ้นมาค่ะอ่ะค่ะหนูนะหน้าไป
ไหนหันหน้ามาจุ
อันนี้น่ารักน่ารัก
แก มาช่วยกัน
น่ารักน่ารัก
น่ารักจริงๆด้วย ทุกคนบอกว่าพี่จอยอย่าเพิ่งลงหนูเพิ่งเข้ามา
ได้ค่ะ อุ้ยอันนี้ลงนิดนึงนะคะอันนี้ลงนิดนึงนะคะ
ไม่เห็น เห็นแต่หนูน้อย
เราจะมาถ่ายรูป มาค่ะ ให้เจี๊ยบถือค่ะ
โอเค
มาค่ะ อันนี้เราจะมาถ่ายรูปลุคนี้นะคะ
อ้าวมันมีขาตั้งกล้องไม่ใช่เหรอ
เอาเพลงดู อ่านมาด้วยนะ
ไม่ได้เอามาแต่ขาตั้งไฟ
นี่เป็นมุมถ่ายรูปค่ะ ที่ เอาไว้ลงในแอปต่างๆนะคะ
ตรงนี้
เป็นสตูในบ้าน
เป็นสตูดิโอในบ้านค่ะ
มานี่
น่ารักน่ารักไหม
หุย รักแมวจร
ฮะ
บอกให้คนช่วยกันกดเคาะจอแชร์ไลฟ์
คืออะไรอ่ะ
มันไม่ถึง 2,000 เราอาจจะต้องพักไงตอนนี้มัน คนมันลดลงไงเราก็
ก็ตายแล้ว
ไม่ได้คนที่เขาอยู่เขาจะเสียใจ
ใช่ เราก็ต้องอยู่กับเขาแต่ว่าเราขอถ่ายรูปนะเราอาจจะเงียบไปเพราะว่าเราจะถ่ายรูปสวยๆนิดนึงนะคะ
ใช่ทุกคนดูการทำงานของพวกเราไปก่อนเนาะ
อ่ะ
เห็นหมดเลยว่า production ปุ๊กปิ๊กมาก
ให้ดูเบื้องหลัง
ปุ๊กปิ๊ก production เวอร์
ถูกใจเคาะหัวใจเยอะๆเบื้องหลัง
เออ มาค่ะมาค่ะ
เฮียสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เอาหน้าไปก่อนนะ
ก็ได้แค่หน้าเลย
ได้
ก็ได้แค่แบบครึ่งครึ่งแล้วครึ่งเนี้ย
อุ๊ยฉันไม่อ่านของจอยแล้วฉันอ่านของฉันเองดีกว่า
เอามา
คืออะไรอ่ะ
คือ
พี่เจี๊ยบน่ารักมาก
อ๋อ
เต็งก็ถ่ายหน้าเต็งไปก่อนสิ
ไม่เอา
เลือกแอปได้นะคะพี่เจี๊ยบจะได้ไม่อันนี้จะได้แบบมีแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ย
ตามเหมือนตาม
เออ
อยากเห็นพี่เจี๊ยบค่ะคนสวย ไม่
อ่ะเมื่อกี้ก็ได้ละ นี่
พี่จอยสวยไหมคะ
เออ เป็นการดู
มอค่า mood มันต้องโทนแบบอยากได้ mood แบบไหนไหมคะ
เป็นไม่เกี่ยวเลยค่ะ เราได้หมดเลยค่ะ
อ๋อนี่มันไม่ใช่หน้าฉันอะไรฉันลืม
ไม่ใช่
โอ้ยชุดมัน
เป็นการแบบทำงานแบบไปด้วยแล้วกัดหัวกันไปด้วยนะคะทุกคน
ค่ะขอบคุณนะคะ
ชุดมันหนาวปะ
สวัสดีค่
ใช่
ชุดมัน
ยัง
ะ
หนาวมันหนาวไปอ่ะมัน
ไงดีอ่ะ มันหนาวไปเหรอมันไม่เข้าออกมาเข้า mood เหรอ
เธอจะต้องเอายังไงอ่ะเธออยากได้ยังไงโอ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวเราออกมา
อ่ะ
เอาแบบ อันนั้นฉันปัดครึ่งก็ได้เพราะว่าถ้าเมื่อกี้มันดู
หมายถึงยังไงนะ เอายังไงนะ
ถ้าเห็นเฉพาะหน้าใช่ไหมมันจะดูแบบ
ก็เอาประมาณนี้
เนี้ยมัน
อือหืออืมอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะติดตามชมรูปนี้ด้วยนะคะ
อย่างนี้
โอเค
กลัวมัน
สบายดีค่ะ
กลัวมัน
เอาให้เห็นมือก็น่ารัก
ตันไปใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
เออ
โอ้ยเธอนี่เก่งจังเข้าใจฉันตลอดเลย
ต้องยังไงดีอ่ะ
อืม
เออ
มันต้องยังไงอ่ะ
ไม่อันนั้นดีแล้วครับ ก็อาจจะเอามือขึ้นมา
อือฮึ
อยากเห็นพี่จอยถ่ายรูปแบบไหน บอกมาเร็ว เดี๋ยวให้พี่จอยทำท่าให้
งงมาก มันจะตามใจกันเกินไปแล้วนะ
อ่ะชิด กำแพง
มันจะตามใจกันเกินไปแล้วนะ
ชีเสิร์ฟไง
เออ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟแต่คนดูไม่ get คนดูบล็อก
ขอหัวใจค่ะ ยิ้มหวานๆค่ะ
เอ
แม่
ทำหัวใจได้ไหมคะ
อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหัวใจเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
นี่
ตอนนี้เป็นท่าเซ็กซี่ขยี้ใจอยู่ค่ะ
อ่านี่พร้อมแล้ว
ใช่เหรอคะ
เออแบบมันก็ดู เคยแต่ว่าฉัน มีชุดเดียวใช่ไหม
ใช่ จะเปลี่ยนชุดอีกเหรอ
ไม่
ขอต้องไปดูก่อนนะ
ก็ได้
ส้มตำจะได้กินไหมวันเนี้ย
ส้มตำจะไม่ได้กินแล้วนะ
เด็กๆจะได้ดู ตำส้มตำกันไหม
เออ
เต็มตัวไหม
ไม่ต้อง
เป็น
ไม่ต้องหรอกแค่หน้าก็พอ
หรอกค่ะเอาแค่หน้าไม่ได้เอาเต็มตัว ได้ไหมอะ
ก็ได้
เฮ้ยังไงคะ
ขยี้ใจหนูขอท่าหัวใจหน่อยค่
มันธรรมดาเพราะ
อืม
ะ
ชุดมันไม่ได้
พอใจไหมคะ
ให้ดูหัวใจทุกแบบค่ะ
อืม ใช่ เออ เอาอีกสักเซตหนึ่ง
ยังไงคะหรือจะลองไปหาเสื้อจริงๆมีเชิ้ตอะ
ไม่อันนี้แหละได้ครับ แค่มันยังไม่เขายังไม่ลงตัวกับ
อ่า
แอคเฉยๆมา
ยังไงเดีย
อืม
ยังไงเดีย
เออสวยละ
ไป เออ ความลับอะทุกคนเห็นความลับในการถ่ายรูปหมดเลยอะ
ไปรอดูเบื้องหน้า
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องรอดูแล้วเห็นไปเลย
สวย น่ารัก
เออ
อ่ะยิ้มดี
เห็นหมดแล้ว
อ่ะแสงเข้าอยู่ อ่ะ
เอายังไง
อุ้ย เทละ
ให้อีก3รูปนะ
หนึ่งสอง นี่
ไม่ใช่อะไรนะหนัก
จะให้ดูเบื้องหลัง ในการถือไฟของคุณพ่อตู
นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่างไฟนะคะอันนั้นช่างภาพค่ะ
ทำทุกอย่างนะคะทุกคน
โอ้
โอ้ย
อันนี้นางแบบค่ะ
ไม่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเราจะมาทำกับข้าวกันแต่ว่าขอให้เปลี่ยนเสื้อก่อนอะ เดี๋ยวเข้าตัวนะคะ
ทุกคนตอนนี้คือดูไม่ได้นะคะหมายถึงว่าดูคุณจอยไม่ได้เพราะคุณจอยเปลี่ยนเสื้ออยู่
ก็ดูเข้าตูไปแทน
รอแป๊บหนึ่ง
คุยไปก่อนเลยค่ะลงไปได้เลยค่ะ
ไปค่ะลง ไปดูส้มตำข้างล่างค่ะ
ไปค่ะ
ให้ดูแชมเปี้ยนไปเล่นๆ
ลง ไปดูส้มตำข้างล่างค่ะ
ให้ดูแชมเปี้ยนไปเล่นๆ
อันนี้ไว้ข้างล่างใช่ไหม
ดูพี่เจี๊ยบรอไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบรอไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบรอไม่ได้ค่ะ
มันจะดีเลย์เสียงอีกเครื่องนึงใช่ไหม
เออ ทำไมมันหลายรอบจัง พี่จอยส่งเสียงหน่อย
เปลี่ยนชุดอยู่
พี่จอยส่งเสียงหน่อย
ยังไง เองก็คุยไปสิ
พี่จอยส่งเสียงหน่อย วันนี้ทานอะไรคะมื้อเย็นทานส้มตำค่ะเดี๋ยวจอยจะลงไปตำส้มตำค่ะอยากดูไหมคะ มื้อเย็นทานส้มตำค่ะเดี๋ยวจอยจะลงไปหนูน้อยอยากดูไหมคะ
ลงก่อนก็ได้นะคะ
ลงไปเลยค่ะไลฟ์ลงไปก่อนเลย
ไม่หมายถึงว่าลงก่อนขอลาก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่เลย
ไหมเดี๋ยวจะไปด้วยกัน้นี่ค่ะมา
ได งั้นอ่ะ
เฮ้ยแต่ละมีเสียงมาว่าเราจะแบบว่า กลับกล้องก่อนไหมอะยังไงอะยังไงอะ
ไอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เกดจะเป็นที่หนึ่งให้ได้
ตรงไหนวะแป๊บนึงนะคะ
ไม่เป็นไรก็ได้ให้พี่เจี๊ยบถือก็ได้ ไม่เป็นไรก็ได้มา ไม่เป็นไรอ่ะ อ่ะเต้อ่ะ หรือว่าเราจะลงไลฟ์ก่อน
อ่า
หรือว่ายังไงดี
ลงก่อนก็ได้แล้วก็ลงไปเตรียมพร้อม
ใช่ค่ะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวร้านมานี่ก่อนเร็ว
ลงก่อนก็ได้แล้วก็ลงไปเตรียม
ยังไงดี
ตอนนี้ที่ลงไม่ได้ไม่ใช่เลยนะปิดร้านไม่เป็น
<laughs> ปิดไลฟ์ยังไงหรอปิดไม่เป็นเขาตูบอก
ลงก่อนนะคะขอลงก่อนนะคะว่าเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวทำกับข้าวละค่ะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ